น้ำเงินยอดโกศลจอทวีชัย
โอกาสไม่ผิดนะครับว่าโอ้ลงกัน ตีมา
สูงยาวเหมือนต้นสนแล้วครับพี่ครับ
ยอดโกศลที่ขนาดต้นขนาดนี้ครับ โอ้โห เอาแล้วครับดูจังหวะขวางหน้าแล้ว ไล่แขนนี่กำลังแขนใครดีตีมาเดี๋ยวก็สนเอาละจะใช้ตีบ้าง เอาละล็อกใต้ปีกได้แล้วหอบไปตี เอาละสิอย่างนี้ เอาไหม อะไรเกิดขึ้น เจอเข่าไปทีนึง
เอาละครับอย่างนี้ได้ดูดีแล้วผู้ใหญ่ชอบ จากกอติผู้ใหญ่สม
โอ้ย ศอกนี้สะกิดตักเตือนครับเตือนความจำแล้วก็สนตีบ้าง จะใช้พลิกมาตี โอ้ย ผมเห็นหมอนั่งเพลินๆแล้วหมอจะมีงานทำแล้วสิเนี่ย
ขอบคุณร้อยตำรวจตรี
แต่ใช้นี่เป็นไฟโอ้ย ถอยไปหนึ่งสอง แล้วก็สนเป็นฝ่ายเดินบ้าง เริ่มจะโมโห
ติดตามดูครับ
ยกที่สี่ครับ ใหญ่เจอใหญ่ครับตีมา ไอ้คนละเขา มาโอ้โหนี่ครับกรรมการยอดเยี่ยม
โอ้โห
รวดเร็ว นี่แหละครับมาไกลๆครับเจ้าคนสนที่ยาวๆ จะใช้ตีบ้าง อะไรใช้กดไว้ตี เจ้าคนสนตีจะใช้ตีตีมา
ขอบคุณตำรวจเสนาไหว้ผมครับ
โอ้ยนี่ครับ
จากสนามมวยเพชรเกษมพลาซ่าครับพร้อมด้วยแฟนมวย
เจ็บจน
ดูดีนะ ตอนนี้มือฝักถั่วเลยเจ๊แก้ว
โอ้ยเล่นเจ็บๆแล้ว ยกที่สี่เล่นกันเจ็บๆตีบ้าง แล้วก็สน ไม่ใช่เอาละล็อกขึ้นมาครับนี่กรรมการต้อง โอ้ยลูกประตูถอยที่น่ากลัวเหลือเกินเจอแข้งของอาจารย์ชัยบ้าง ยอดโกศล ตุ้ยเจอเข่าอาจารย์ชัยยอดโกศลตีด้วยซ้ายขวา เอ้าอาจารย์ชัยตีมาบ้าง
ทิ้งเหลี่ยมเห่าแล้วครับ
โอ้ยโอ้ย นี่ครับดู มวยเก่งนี่ลูกฉลาดเยอะ ประสบการณ์ม โอ้ย
สองร้อยบาทสามคู่ไม่พอ
อาทิตย์เราพ้นในแล้วมาครับโอ้ยโอ้โหแข้งขวาอัด นี่ครับ
โอ้ โห พอใจปลายแรงเล็กเจ็บเลย
หมดยกที่สี่พักสัก
ฮอตไลน์มาหรือเปล่ายุทธฮอตไลน์ มาแล้วก็พบอาจารย์ยุทธฮอตไลน์
ยังเหลือเวลาครับการตัดสินใจยังมีเยอะ
เนี่ยปอใจปลายแรงโอ้โห คนละเหลี่ยมคนละที
สมที่แฟนผู้ชมรอคอยครับ สุดท้ายครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬาครับรอฟังผลคะแนนครับ จับมืออย่างเป็นทางการครับยอดโกศลจอทวีชัยกำชัยชนะถ้วยคะแนนครับรับรางวัลพิเศษอีกแปดหมื่นบาทครับ
ครับ แม่สนุกครับมีโอกาสเจอกันอีกครั้ง